สวัสดีครับ พบกันเช่นเคยนะครับ กับรายการเปิดดาวรู้ทันดวง ทุกปัญหามีทางออก รู้ลึกรู้จริงแม่นยำกับผมอาจารย์กฤษณะภูสิทธิอุดมนะครับ ในคลิปนี้จะเป็นการดูดวงประจำเดือนกุมภาพันธ์ สองห้าหกหก นะครับ เรียกว่าเข้าเดือนที่สองของปี สองห้าหกหก แล้วนะครับ ตอนนี้เนี่ยใครที่ยังรู้สึกว่าเอ๊ะทำไมดวงยังไม่ดีขึ้นหรือจะดีหรือเปล่าอาจารย์ก็แนะนำอย่างนี้นะครับ ที่สถาบันพลังพุทธานุภาพนะครับ ซอยนวมินทร์ เก้าสิบแปด ตอนนี้มีจัดสวดมนต์บูชานพเคราะห์สืบชะตาใหญ่นะครับ ทุกวันพระใครที่สนใจอยากจะเสริมบุญบารมีตัวเองนะครับ ก็มาร่วมสวดมนต์กันได้ทุกวันพระ เพราะว่าบทที่อาจารย์ได้ทำให้เนี่ยเป็นบทสวดที่พิเศษมากๆนะครับสำหรับแก้เคราะห์แก้ดวงชะตาโดยเฉพาะเลยนะพลิกฟื้นจากร้ายเป็นดีนะครับ